เครื่องบินอะ โอ้ยสวยมากค่ะ ยินดีต้อนรับ จังหวัดสงขลา
หลังจากที่เราลงเครื่องบินมาแล้วนะครับ หิวมากตอนนี้ จัดไก่ทอดเดชากันก่อนดีกว่า ข้าวหมกไก่มาก่อนหนึ่ง ใบเหลียงผัดไข่ เอ๊ะ หรือไข่ผัดใบเหลียง ไก่ทอดกระเทียม แล้วก็ชาชักเดชา เสร็จแล้วเราก็มาไหว้เทพตั๋วเล่าเอี้ยะที่ศาลเจ้าพ่อเสือกันครับ
จุดที่เจ็ด เฮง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 รวยรวยรวยเงินล้านเงินล้าน
อือหือ มาเต็ม
ต่อไปจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่เขาคอหงส์ครับผม
ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันนะคะ เขาคอหงส์ค่ะ
เดินทางจากร้านไก่ทอดเดชาในตัวเมืองมาเขาคอหงส์ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ ด้านบนก็จะเป็นพระพุทธมงคลมหาราช ข้างบนเนี่ยก็จะมองเห็นเมืองสงขลาทั้งเมืองเลยครับ มาช่วงเย็นก็ได้ดูพระอาทิตย์ตกด้วย
เดี๋ยวเราไหว้ เจ้าแม่กวนอิมเสร็จแล้วเราก็ ค่อยเข้าที่พัก ของไปเก็บแล้วก็ลงมาบุฟเฟ่ตอนหกโมงเย็นค่ะ
อ๋อ ลืมบอกไป เรามางานแต่งครับ
มาหาดสมิลาครับ
อาหารสมิหลา หลังจากเสร็จ
ครั้งหลังจากเสร็จงานพิธี
แต่งงานหลานชายหลานสะใภ้เสร็จ
หลานชายหลานสะใภ้เสร็จมาเที่ยวหาดสมิลาเป็นครั้งแรกในชีวิต
<laughs> อากาศดีมาก
เมื่อกี้ออกจากโรงแรมมาฝนทำท่าจะตกกะจะเปลี่ยนแพลนละ แล้วเอ๊ะก็บอกให้ลองมาดูซิ ก็ลองมาก็บอกว่าเราโอเคนนป้ายเขาบอกสงขลา ไม่เคยเที่ยวครับตื่นเต้นครับ
<laughs> ครั้งแรกในชีวิต
ตื่นเต้นครับ
ที่มาใต้
ครั้งแรกในชีวิต the first time in my life at สงขลา
ถ่ายรูปกับนางเงือกซะหน่อย เดินมาไกลเริ่มหมดแรง เติมข้าวกันหน่อยดีกว่า วันรุ่งขึ้น เราก็มาที่ร้านอาม่าติ่มซำในตัวเมือง วันนี้ต้องกลับบ้านแล้วจัดเต็มซะหน่อย อือหือเต็มจริง เราได้ผ่านมหาปัญญาวิทยาลัยโดยบังเอิญเราเลยแวะเข้าไปดู โอ้โห เจอปลาคาร์ฟเพียบเลย เสร็จแล้วเราก็ไปเกาะยอต่อ
โอ้ยสวยมากค่ะ พระนอน องค์ใหญ่
เดินทางจากตัวเมืองมาเกาะยอประมาณ ยี่สิบห้า นาที และเดินทางจากเกาะยอมามัสยิดกลางสงขลาอีก ยี่สิบ นาที แชะ ใกล้ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว แวะกินไก่ทอดเดชาสาขาสนามบิน คืนรถ ขึ้นเครื่อง บ๊ายบายแอร์ ขนของกลับบ้านนอนแม่ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย